Music Arms
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บักลับมาเจอกันในช่อง
บ
Music Review นะครับ
ครับผม
วันนี้ก็อยู่กับอาจารย์มิก สวัสดีครับอาจารย์มิกครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ไก่
ครับอยู่กับผมไกด์ Music Arm ครับแล้วก็อาจารย์มิกนะครับมา
ครับ
วันนี้เรามีคีย์บอร์ดนะครับของค่าย Roland มานำเสนอนะครับ
ครับ
มีชื่อรุ่นว่า Roland XPS
สามศูนย์
สามสิบ นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเป็นคีย์บอร์ดที่พัฒนาต่อเนื่องมาจากรุ่นรุ่น XPS สิบ เขาเรียกว่านำข้อดีในรุ่นก่อนๆเนี่ยมาพัฒนาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้น
พัฒนาอยู่เรื่อยครับผมใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะเป็นพวกดังที่เห็นเห็นได้ชัดเลยคือเป็นอะคูสติกเปียโนอะไรเงี้ยเสียง
ครับ
เสียงจะมีความคมชัดขึ้น
ใช่ครับ
กว่ารุ่นก่อนๆเยอะเลยนะครับเหมือนมาก
เหมือนมากเลยเนี่ยเวลาเล่นนี่เนี่ยผมหันหลังไปนี่ ใช่เลยครับเสียงเปียโนเลยใช่เลยฮะ
ใช่เลยเสียงเปียโนเลยคือเหมือนมากแล้วก็สเปคเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างครับ
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็ ขนาดจะเป็น หกสิบเอ็ด คีย์
มาตรฐานครับผม
มาตรฐานครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็มี polyphony สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เสียง
กดพร้อมก็ได้แล้วยี่สิบแปดเสียง
อ่าครับผมคือสะดวกมากแล้วก็
ครับ
performance ได้ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดแบบ
แบบนะครับ performance คืออะไรอาจารย์เออ
ครับผม ก็เป็นภาคผสมเสียงครับผสมเสียงหลายๆเสียงมาซ้อนกันอย่างเงี้ยฮะอ่าใช่
อ๋อผสมเสียงใช่ไหม อืมได้ยี่สิบแปด แบบแล้วก็จำนวน part ทั้งหมด สิบหก part
สิบหก part ก็คืออ่าเวลาเราจะต่อ MIDI
อืม
ใช่ไหมฮะก็ได้สิบหกเครื่องดนตรีสิบหกชิ้นสิบหกช่องสิบหก
ครับผม อ่า
part
เยอะมากเลยสะดวกมาก
ใช้กับคาราโอเกะก็ได้
อ่าใช้กับต่อกับ sound module ก็ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์พวกนี้
อ่าทำเพลงก็ได้ ต่อได้ครับผมได้ใช่ครับ
แล้วก็เสียงกลองทั้งหมดจะมีอยู่ สามสิบห้า ชุด
ชุดฮะ
เออนะครับเป็น rhythm อยู่ในตัวด้วยก
ใช่ครับ
็คือข้อดีก็ฝึก
มี pattern กลองให้เปิดกลองเล่นไปด้วยได้ครับผม
อ่า ครับผม แล้วก็มี multi effect อยู่ทั้งหมด สาม ระบบนะครับจำนวน แปดสิบ แบบ
แปดสิบ แบบให้เลือกใช้เยอะมากเลยครับ
โอ้โห เยอะครับ คือตัวเดียวสามารถเอาอยู่เลยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์คอรัสถึง
ครับ
สาม แบบด้วยกันนะครับแล้วก็มีอ่าเป็น
ครับ
reverb
อีกห้าแบบ
ห้าแบบ นะครับ แล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเนี้ยต่อไมโครโฟนผ่านคีย์บอร์ดตัวนี้ได้
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ send ไปยังแอมป์
ครับ
ก็คือใช้ใช้เป็นแอมป์ร่วมกับกับคีย์บอร์ดได้ด้วย
เล่นไปด้วยครับต่อไมโครโฟนร้องไปด้วยเลยมีเอฟเฟกต์ให้พร้อมเลยนะฮะปรับเอฟเฟกต์
ลองไปด้วย เออนะครับ มีเอฟเฟกต์ reverb ใหม่ด้วย
ปรับได้ตรงตรงนี้เลยฮะตรงที่ที่ข้างหน้าด้านหน้าเราได้เลย
ใช่ครับผม แล้วต้องขอบอกว่า
work มาก
เอฟเฟกต์ reverb ของไมค์เนี่ยมีถึง แปด แบบด้วยกันเออ
ครับ เยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากก็คือ
ใช้งานได้ทันที
รองรับในเรื่องการ performance ของเราด้วยบนเวทีอะไรเงี้ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้จริงเลยครับ
ครับ
แล้วก็ Arpeggio มีทั้งหมด ยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสียงนะครับผม
ร้อยยี่สิบแปดแบบนะฮะ
คืออะไรครับอาจารย์ Arpeggio
ก็เป็นเสียงที่วิ่งไปวิ่งมาเงี้ยเป็นตัวโน้ตที่วิ่งไป arpeggio วิ่งไปมา
อืม นะครับผม
หรือเป็นคอร์ดเก้าคอร์ดอะไรเงี้ยได้หมดนะ
เออ อืมก็ประมาณนี้ครับนะสำหรับ
เยอะมากครับผม
ฟังก์ชันต่างๆ โดยคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็การเชื่อมต่อด้านหลังเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับมีต่อ แอล อาร์ Stereo นะครับเข้าไปแอมป์เข้าไปแล้วก็มีต่อตัวเหยียบนะฮะสองตัวตัว control กับสวิตช์สองตัวแล้วก็
อืม ครับผม อ่าเป็น foot switch ได้
MIDI in MIDI out นะครับต่อพวก
ครับผม
sound module ต่างๆ
ครับ
แล้วก็นี่ครับช่องเสียบไมค์
ช่องเสียบไมค์ก็เหมือนที่เราบอกไว้นะครับผม
ช่องเสียบไมค์ ใช่ครับเสียบไมโครโฟนเข้าได้เลยแล้วก็ยังจะเพิ่มความดังเบาได้ที่ตรงนี้อีกด้วย
อ่า อ๋อ คือเหมือนกับแยก
นะครับ
volume ของไมค์
ใช่ครับผมเราอยากได้ยิน
ได้เป็นอิสระเลยโอ้โห
ใช่ครับแล้วแต่เราท่านี้ก็มาดูช่องของอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะฮะช่องช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เราจะเข้าไปแต่งเสียงโอนถ่ายข้อมูลเก็บข้อมูล
อืม
Data ต่างๆได้หมด
ก็สามารถทำได้เลยใช่ไหมครับตัวนี้
เชื่อมโยงกับคอมพิวเตอร์อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่อง ยู เอส บี ก็คือช่องใส่แฟลชไดรฟ์ thumb drive เพื่อที่เราจะเก็บข้อมูลได้เหมือนกันหรือจะนำเพลง
อืม อืม โหลดไฟล์มาก็ได้
ครับผมเพลง audio เนี่ยเอามาเปิดที่นี่ก็ได้
ครับผม ครับผมอืม
นะครับแล้วก็ เซฟที่เพลงที่เราอัดเข้าไปด้วยนะฮะ
อ๋อ ทำได้ด้วยตัวนี้ก็คือสะดวกมากนะครับผม
ได้หมดได้หมดครับผมได้หมด ครับเอาเพลงขึ้นมาเปิดได้หมดครับผม
ก็น้ำหนักเบาด้วยอาจารย์ตัวนี้เบามากเลย
เบาครับพกพาไปสะดวกแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สามารถที่พกไปทุกที่ได้ก็คือใส่ถ่านได้ครับอ่ารุ่นนี้ใส่ถ่านได้นะครับมีรางใส่ถ่านได้
นะครับ ใส่ถ่านได้ใช่ไหมครับ อืมการใช้งานก็คือไม่น่าจะซับซ้อนสำหรับตัวนี้ครับผม
control ง่าย ไม่ซับซ้อน
ก็
กดได้เลยต่อได้เลย
ตัวนี้ก็สนนราคานะครับ ต้องขอบอกไว้ สองหมื่น ปลายปลายกลางกลางๆนะสมมติกลางกลางๆ
เด็ดปลาย ครับผม
ก็ถือว่าเป็นราคาที่กำลังสวยเลย
สวยคุ้มค่าครับ
จับต้องได้แน่นอนครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้อ่ะเราหมดนะครับสำหรับ อ่าสเปคต่างๆของของคีย์บอร์ด
โดยคร่าวๆครับผมอ่าครับผมประมาณนี้นะครับ
คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไม่รอช้าเดี๋ยวให้อาจารย์มิกนะครับ ลองสาธิตเสียงให้ดูนะครับนะ
ครับ
เมื่อรักอิงแอบ ดวงใจแนบชิด ตราตรึง สุดซึ้งยามเราใกล้ชิดกัน ต่างรู้ใจ กันและกัน ทุกนั้นไม่หวั่น เพียงต้องการให้เธอเคียงคู่ฉันไป เก็บฝันวันเก่า ในความเงียบเหงา คนเดียว เปลี่ยวนักตัวเราเศร้าไม่คลาย ก่อนนั้นเธอเป็นดังเงา เงาเพราะเธอไกล มีแต่ความเสียใจทนเจ็บหัวใจ บอกแล้วใจ ในส่วนลึก ไม่เคยนึกแท้จริงนั้นเธอไรความจริงใจ หลอกแม้คน คอยห่วงใย มอบใจรักภักดีแล้วเธอยังทำ ภาพความทรงจำคอยย้ำรักซึ้งไว้ตรึงดวงใจ เมื่อวันเวียนไปแล้วเธอทำไมกลับลืม แอบไปมีใครมาทิ้งฉันไว้ทุกคืนวันฉันเมื่อ มองภาพเธอครั้งใดใจเจ็บเหลือเกิน มองภาพเธอครั้งใดใจเจ็บเหลือเกิน
อ่ะหลังจากที่ได้ลองเสียงกันไปนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับกับคีย์บอร์ดตัวนี้ให้อาจารย์ลองบรรยายสรรพคุณ
ครับผม
กันดีกว่านะครับ
เสียงดีครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้งานคนเดียวสะดวกมากทั้งน้ำหนักการยกการเคลื่อนย้ายแล้วก็ยังมีฐานให้ใส่ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็การเล่นคนเดียวนี่ยังมีช่องเสียบไมค์ให้ด้วยอย่างที่ได้ลองร้องลองเสียงฟังเสียงกันไปแล้วนะครับ
ครับ ช่องเสียบไมค์ก็ใช้งานได้จริงเมื่อกี้นะครับ
จะจริงมีเอฟเฟกต์เพราะด้วยนะครับออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับปรับแต่งตรงนี้เบาดังเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มอะไรตรงนี้ก็ทำงานได้หมดเลยเรียกว่าคล่องตัวมาก
อืม ครับผม ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ทำงานได้สะดวกมาก
การปรับแต่งก็ถือว่าไม่ยากนะครับอืม
ไม่ยากครับผมไม่ยากไม่ยาก
แล้วก็เสียงตัวนี้หลังจากที่ผมได้ได้ลองนั่งฟังดูสักครู่เนี่ยเออเป็นเป็นคีย์บอร์ดที่ให้เนื้อเสียงออกมาได้ค่อนข้างได้ชัดเจนเลย
ครับ ชัดเจนแล้วก็มีน้ำหนักครับมีน้ำหนักเสียงพุ่งออกไปนี่ฟังรู้เรื่องครับผม
เจนมากมีมีน้ำหนักนะครับ เสียงพวกอะคูสติกเปียโนหรืออะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเลยเหมือนเลยทำออกมาได้ดีเลยครับดีมากๆเลยก็พวกเสียงแบบเกี่ยวกับ
ดีอืมครับผมเหมือนเลย
synthesizer ก็คือเฟี้ยวเลยเมื่อกี้เห็นอาจารย์เล่นอยู่แบบ
เรียกว่า ใช้ได้ทุกเสียงครับความหวือหวาความปรับแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใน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 ขณะที่เล่นไปด้วยปรับแต่งไปด้วยเนี่ยเปลี่ยนเสียงไปด้วยโอ้โหสนุกครับสนุกเราเราก็สนุก
วีดวาดวีดวาดอ่า ครับ หวือหวามากตรงนี้นะครับ
ครับเนื้อเสียงน้ำเสียงเขาฟังแล้ว ได้อารมณ์ครับ
ครับผมได้ลงมาก
จะเกิดความรู้สึกเกิดอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลยฮะ
ยังไงยังไงอาจารย์ยังไง โอ้โห
ประมาณนี้ฮะ
อันนี้เหมือนแบบดูรายการผีเลยนะ เหมือนดูรายการผีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับคือแบบว่าตัวนี้นอกจากว่าให้เสียงแบบที่มันได้เนื้อๆเนี่ยพวกบรรดาพวกเสียง synthesizer ต่างๆพวกเสียง sound ต่างๆผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย
ทุกเสียงครับผมใช้งานได้ครับผม
ทำมาได้ดีมากๆเลยก็คือใช้กับดนตรีได้ทุกแนวเลย
ครับอืม
นะครับแล้วก็ใช้กับการเล่นสดนี่ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างเหมาะด้วยดอกเหมาะมากๆเลยนะครับเหมาะมากเลย
เหมาะครับเหมาะมากกับราคาที่คุ้มค่ามากนะครับ
สองหมื่น กลางๆครับกับคีย์บอร์ดตัวนี้รับรองว่าเป็นตัวที่พัฒนามาจาก
ครับผม รุ่นก่อนๆได้ดีมาก
ตัวเก่า รับรองว่าเสียงที่ได้ออกมานี่คือล้ำกว่าตัวเก่าๆแน่นอน
ครับผม
นะครับแต่ราคาก็ไม่น่าจะห่างกันมากเท่าไหร่แหละ
ครับ
นะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับลองเข้ามาทดลองสินค้าได้นะครับที่ร้าน Music Arm นะครับทุกสาขานะครับก็มีคีย์บอร์ดมากมายให้เลือกนะครับ
Music Arm ครับ
รับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ผมและอาจารย์มิกนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
เจอกันเทปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ